โอ้ย oops ลีโอยูฮู เอ้ย ฉันต้องซ่อน นายหนีฉันไม่ได้ง่ายๆหรอก มันก็น่าลองเสี่ยงอยู่นะ ฮะ อะไรเนี่ย ทีนี้ก็เหลือแค่เราแล้วลีโอ ปล่อยฉันไปนะ ไม่มีทาง หืม ภาพน่ารักดีนะ โอกาสมาแล้ว เขาไปไหนแล้ววะ เพนละ ว้าว นี่น่าสนใจแฮะ หรอไม่นะ อีกแล้วเหรอ ดีนะเนี่ยที่คราวนี้เตรียมตัวมา ฉันว่าฉันได้ยินเสียงลีโอนะ เขาไปไหนแล้วอะ อะไรน่ะ แปลกแฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้เข้าใจละ เป็นเกมใช่ไหม ได้เลย เธอไม่หยุดแน่ ไม่นะ ไปไม่ได้แล้ว เสมอไหร่ว้าว โดดเลย นี่คือการออกกำลังกายสินะ เออ เออ น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ เฮ้ยว่าไง เออ ฉันต้องไปจากที่นี่ จะไปไหนจ๊ะ เออ หนีไม่พ้นหรอก เออ นายถูกล้อมแล้ว ว้าว รู้แล้ว ล็อกเกอร์ไง มีที่ว่างเหลือนะ เข้ามาสิเฮ้ย ไงลีโอ ว้าว ทางหนีนี่นะ มันใช้ได้ไหมนะ ต้องไปทางนั้นเหรอ ห้ามใส่เสื้อ ก็ได้อยู่ รู้สึกได้ถึงอิสระ ฉันอยู่ไหนเนี่ย นั่นมันศาลเจ้าเหรอ ป้ายนั่นเป็นกับดัก ทำไมฉันถึงไม่เอะใจเลยเนี่ย ภาพพวกนี้มาจากใครกันน่ะ น่าขนลุกใช่ไหม มันต้องมีทางหนีสิ ฉันจับนายได้แล้ว ไม่ เออฝันร้ายเหรอ ฝันดีนะที่รัก ไหนส่องลีโอหน่อยสิ เกิดอะไรขึ้นในนั้นน่ะ กล่องความทรงจำของลีโอ ใส่ก้านสำลีที่ลีโอใช้ทำความสะอาดหูลงไป มันมีความหมายสำหรับฉันมาก ฉันจะเก็บไว้ตลอดไป เออ ฉันต้องได้มันมา โอ้ลีโอตื่นแล้ว ฉันจะให้เขาเห็นไม่ได้ ต้องซ่อนก่อน นี่ดูเป็นที่ที่ดีนะ โอเค ลงไปแล้วนะ โอ้ย ขออยู่กับสมบัติของฉันสักพักเถอะ อะไรอ่ะ ฉันต้องการความเป็นส่วนตัว ฮึม น่าจะไม่มีอะไรแฮะ หนังสือเล่มนี้วางไม่ลงเลย ลีโอ ฉันเอง เข้าไปเลยนะ ไม่มีประตูไหนขวางฉันได้ เอ่อ oops ฉันได้ลูกบิดประตูนายด้วยล่ะ เอาเหอะ นิ่งๆไว้ ฉันมาเอากล่องสมบัตินั่น เกิดอะไรขึ้นข้างนอกอ่ะ นี่น่าจะช่วยได้ เธอช่วยเก็บมันไปไม่ได้เหรอ โทษทีนะ ฉันชอบส้มฉ่ำๆสดๆน่ะ โอเค เงียบๆแล้วกัน ฉันจะทำให้มันระเบิดเลยคอยดู โรยผงเมนทอลลงไปบนกุญแจ ทีนี้ก็น้ำอัดลม มันต้องปลดล็อกได้แน่ เล็งให้ตรงนะ โอ้ทำไมมีควันด้วยอ่ะ สงสัยใส่ผงเมนทอลเยอะไปแน่เลย ไม่เคยเห็นใครทำแบบนั้นเลย โอเค ไหนลองวิธีไฮเทคบ้างสิ เข้าถึง mainframe ของถังขยะ ฉันต้องเสียบมัน ตอนนี้ผ่านโปรโตคอลความปลอดภัยแรกแล้ว ปิด firewall ซะ เฮ้ย เธอดูหนังอยู่เหรอ เออยกเลิก ยกเลิก เดี๋ยว นั่นฉันเหรอ ไม่ ช่วยทำเป็นไม่เห็นทีสิ เอ้ย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย มันยังล็อกอยู่ ยากจังแฮะ ฉันไปทิ้งขยะดีกว่า โอ้ย ง่วงจัง มัน มันไม่ได้ล็อกเหรอ เอามันนะ ว้าว ดูนี่สิ ฉันอธิบายได้นะ นั่นมันบ็อกเซอร์ฉันเหรอ เออ เรื่องของเรื่องก็คือ ฉันตามหาอยู่ตั้งนาน ไม่ต้องมองฉันเลย สวัสดีไดอารี่ ฉันรักลีโอสุดๆเลย อากว้างๆนะ เวลาเธอกินเนี่ยน่ารักมากเลย อืม อร่อยจัง แล้วเขาทำตัวเหมือนฉันเป็นทาสอากาศ ใจฉันนี่เจ็บสุดๆ ความเจ็บปวดมันมากเกินไป ไม่เอาน่ะ ล้อกันเล่นใช่ไหม ฉันต้องขัดขวาง เตรียมตัว เล็ง ยิง บินไปเลยจรวด เธอสวยจังเลย หรอ นั่นมันจรวดงั้นเหรอ โอ้ น่าจะใช่ละมั้ง โอ้เกือบไปแล้ว เป็นการเล็งที่ยอดเยี่ยมมาก ชนแก้ว นี่มันดีจังเลย ลีโอ ไม่ต้องมองฉันเลย ทำอะไรน่าเกลียดจัง หมดเวลาอาบน้ำแล้วจ้ะ เฮ้ เชื่อฉันสิ มันต้องโรแมนติกแน่ๆ พร้อมนะ ได้โปรดอย่าทำบาดนะ ว้าวลีโอ ขาเหมือนเยติเลย ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะ งั้นฉันขอ relax สักหน่อย เออได้โอกาสเอา ดี เอ็น เอ ของลีโอแล้ว อีกไม่นานฉันจะได้โคลนเขาได้ เออ ลีโอควรใช้ที่ดับกลิ่นหน่อยนะ เรียบร้อย ขนเยอะจริงๆเลย ตาฉันแล้ว ว้าว ฉันต้องใช้อะไรที่มันคมกว่ามีดโกนแล้ว และเครื่องมือนี่จะทำหน้าที่อันใหญ่หลวงให้สำเร็จ เหมือนตัดแต่งพุ่มไม้เลย <laughs> จั๊กจี้จัง เอ๊ะเป็นวันที่ดีเลยเซอร์ไพรส์ ฉันแยกจากเธอไม่ได้หรอก ไงทุกคน เออ ไปเหอะ เร็วเข้า ทิ้งฉันไว้แบบนี้ได้ไง ทุกคนรอฉันด้วย เออฉันต้องออกกำลังกายให้มากกว่านี้แล้วเออ ฉันดีใจจังที่เราได้เดทกันคืนนี้ นานแล้วนะที่ไม่ได้ทำแบบนี้ และพวกเขาก็ไม่ชวนฉัน แต่ฉันมีแผน เงียบๆเข้าไว้ โอ้ฉันชอบจัง จุ๊บฉันหน่อยสิ ฮู อะไรอ่ะ โทษที มีใครอยู่ใต้นั้นไหม มือปลอมเหรอ อุ๊ปส์นั่นของฉันเอง แปลกแฮะ ฉันมีมันไว้ตอนนายไม่อยู่อ่ะ โอเค ผ้าปูหลายชั้นเลยนะเนี่ย กางเกงบ็อกเซอร์ฉัน อี ฉันชอบมันนะ ไม่มีใครนี่ มีแต่เรา เออ เยี่ยม ลีโอ อบอุ่นจัง เอ๊ะพวกเขาทำฉันอยากอ้วกอะไปจากที่นี่ดีกว่า ดีนะเนี่ยที่ไปโรงเรียนนักสืบมาลีโออยู่ไหนนะ เจอเป้าหมายแล้ว เออเย็นนั้นก็มาด้วยสินะ ถึงเวลาลงมือแล้ว ลุยแล้วนะ ทำตัวให้กลมกลืนกับพื้นที่ เจ็บข้อศอกจังเลยแฮะ ต้องเข้าให้ใกล้ขึ้น ทำตัวให้เหมือนผี พวกนั้นไม่สงสัยอะไรเลย ทำไมต้องเป็นคอนกรีตด้วย โอ๊ย โอ๊ย หอ ฉันดูร้อนแรงมาก ต้องรีบแล้ว เหนื่อยเหนื่อยจริงๆเลยให้ตาย เร็วเข้าจอบของฉัน ลุยเลย ถอยก่อน รอเวลา ชุดนี้ช่างดูดีจริงๆ หวังว่าจะได้ผลนะ ไปต่อเลย ว้าวช่วยด้วย yes ทีนี้ก็แผนต่อไปของฉัน ใส่มันซะ ดูฉันสิ ฉันสวยแล้ว ลีโอต้องเป็นของฉัน เธอเดินแบบนี้ได้ไงกันนะ หวัดดีที่รัก อุ๊ปส์ นี่ของเธอนะ สวยจังเลย ไม่สวยเท่าเธอหรอก นวดเท้าให้ฉันหน่อยสิ เออ ไว้ทีหลังนะ ฉันว่าเราควรดื่มชากันนะ เออ ส่งถ้วยของเธอมาสิ เป็นสุภาพบุรุษจัง ระวังนะมันร้อน อร่อยจังเลย โอเค ถ้างั้นก็มาพักผ่อนกัน ความรักที่แท้จริงไม่ได้ราบรื่นเสมอไป แต่ถ้าราบรื่นมันก็เป็นอะไรที่วิเศษเลย คุณจะดึงดูดความสนใจจากคนที่คุณชอบยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อย อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราด้วย จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆอีกมากมาย